บ้างเกิดมาไม่สวยแต่รวยทรัพย์ มีบ้านนับ มีบ้านนับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ตระหนี่เหนียวแน่นดูแสนงาม แม้รูปทรามแต่ใจดีมีเมตตา บ้างเกิดมารูปสวยไม่รวยทรัพย์ แต่จิตกลับลุ่มหลงในตัณหา ใช้รูปสวยหลอกลวงปวงประชา สวยแต่หน้าใจช่างทรามไม่งามเลย บ้างเกิดมาโง่เขลาเบาปัญญา เป็นใบ้บ้าน่าสงสารนะท่านเอ๋ย ไม่รู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์เลย